เพราะมันเป็นเอกชนฮาลาลมันเป็นของเอกชน เงินค่าเก็บธรรมเนียมมันไปเข้ากิจการฮาลาลเข้าของเอกชนมันไม่ได้เข้ารัฐบาลไทยท่านนายกครับ ค่าธรรมเนียมต่างๆที่เก็บเนี่ยมันไม่ได้เข้ารัฐบาลไทยสักบาท มีกระบวนการ นะครับใช้ องค์กรของรัฐ แต่งตั้งมุสลิม แล้วให้มีการ สนับสนุนงบประมาณแผ่นดินผ่านกระทรวงต่างๆ จุดเริ่มต้นมาจากองค์กรนี้เลยฮะ เรามีหลักฐานมาแล้วนะฮะ อีกไม่กี่วันข้างหน้าท่านผู้ชมผมจะเปิดเผย แล้วมีบุคคลที่เป็นกรรมการการอิสลามหลุดพูดในห้องประชุม คณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคด้วย ว่า ตอนปีห้าหนึ่งฮะ ว่าตลาดฮาลาลเนี่ย ในตะวันออกกลางที่รัฐบาลไทยไปส่งเสริมเนี่ยมันเป็นแค่ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ตลาดอีกเยอะแยะเนี่ย มันอยู่ในประเทศอัฟกานิสถานและประเทศอื่นๆ ตลาดไทยเจาะตลาดไม่เข้า เจาะตลาดไม่เข้าครับ เขา ระบุไว้ในห้องประชุมเลยว่า ต้องให้รัฐบาลไทย สนับสนุนเรื่องเงินทุน แล้วช่วยทำตลาดให้ด้วย แปลว่าอะไรครับ องค์กรเอกชน ที่อ้างศาสนา คุณมาใช้ หน่วยงานของรัฐบาลไทย เอางบประมาณแผ่นดินไปให้ เปิดตลาดให้ เจาะตลาดให้ ทำงานให้ ผิดกฎหมายไหมครับ ผิดกฎหมายไหมครับ เงินเข้าทั้งหมดไม่เข้ารัฐบาลไทยสักบาท ไม่เสียภาษีเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ รอติดตามกันต่อฮะ เพราะคดีฮาลาลศาลอุทธรณ์เนี่ยจะตัดสินวันที่สิบเก้ามีนาคมนี้แล้วฮะ ที่กรมทรัพย์สินทางปัญญา ผลจะเป็นไงก็แล้วแต่ครับ สำหรับผม สำหรับดอกเตอร์จรูญไม่หยุดแน่ฮะ เราจะเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับ ประเทศไทยครับเดี๋ยวมาดูเรื่อง การดันทุลังนะครับ ในเมื่อกรมฮาลาลเขาทำไม่ทำไม่ได้ละ ก็เลยเลี่ยงเป็นศูนย์ ฮาลาลแทน แต่งบประมาณในการที่จะอนุมัติไม่น้อยนะครับ ขอกันเป็นพันกว่าล้านเหมือนกันนะฮะ ถึงแม้ไม่ได้เป็นงบผูกพัน แต่ขอ ขอครั้งแรก หมื่นสองพัน กว่าล้านเดี๋ยวลองฟังดูเลยฮะ แล้วนายกเศรษฐาเนี่ยเอาด้วย เหมือนกับตอนที่จะตั้งกรมฮาลาลเนี่ยนายกก็หลงกลไปเชียร์แต่ถ้าพวกเราไปช่วยระงับเนี่ยทำให้นายกได้สติ แล้วนี่อยู่ๆมาเป็นศูนย์อีกศูนย์ฮาลาลแล้วนะฮะเพราะงั้นดูต่อฮะ
อุตสาหกรรมฮาลาลของไทยสู่ตลาดโลกเนี่ยนะคะ ถ้าหากคุณผู้ชมจำกันได้ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่เรามีการพูดคุยกันเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้
ค่ะ
ถ้าถามจริงๆนะว่าอยากจะให้เกิดขึ้นจริงๆไหม เพราะว่ามูลค่าตลาดเนี่ยโอ้โหไม่ใช่หลายแสนล้านนะหลายแสนล้านนี่คือเป็นโอกาสของไทย แต่มูลค่าตลาดโลกจริงๆเนี่ยเจ็ดสิบสามล้านล้านบาท
ค่ะ ยิ่งใหญ่มากเพราะว่า
แล้วโตทุกปีปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะคะคุณผู้ชมท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าความจริงจังหรือว่าความต้องการที่จะผลักดันให้เศรษฐกิจภาคใต้เนี่ย
โอ้ ค่ะ อืม
มีให้ประชาชนในพื้นที่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มันก็ต้องใช้เรื่องของกลไกต่างๆอุตสาหกรรมฮาลาลนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ท่านนายกมองเห็นศักยภาพก่อนหน้านี้เนี่ยท่านนายกมามาพูดคุยในในงานสัมมนาของ
อือฮึ ค่ะ
สี่สิบสี่ ปีฐานเศรษฐกิจ
ค่ะ
Thailand New Era ท่านก็พูดถึงเรื่องนี้ไว้คุณผู้ชม คือท่านนายกเนี่ยพูดในพื้นที่ภาคใต้พูดถึงเรื่องอาหาร
ค่ะ
พูดถึงการเป็นอู่ข้าวอู่น้ำแล้วก็จริงๆก่อนที่ท่านนายกรัฐมนตรีจะลงในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีพูดในงานนี้
ใช่
นะท่านพูดว่าการผลักดันให้อุตสาหกรรมฮาลาลของประเทศไทยเนี่ยไปสู่เป้าหมายของเวทีโลกก็จะทำให้ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยสามารถมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี
อ๋อ ค่ะ
มีองค์กรพุทธบางองค์กรเขาจองที่จะฟ้องผู้สื่อข่าวสองคนนี้แล้วนะฮะเพราะว่าเอ่อเขาเช็คแล้วว่าตัวเลขเนี่ยมันเป็นการเมคหมดเลยที่นายกพูดที่อะไรต่างๆบอกว่าเพื่อจะยกระดับความเป็นอยู่ให้คนเอ่อมุสลิมชายแดนใต้นะครับลืมตาอ้าปากมากขึ้นน่ะท่านผู้ชมจำได้ไหมครับเมื่อเกือบยี่สิบเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเคยมีตั้งศูนย์อุตสาหกรรมฮาลาลที่จังหวัดปัตตานีไปแล้วครับตอนนั้นมีใช้งบเป็นพันล้านไปแล้วเหมือนกันครับจำได้ไหมครับมีการตั้งนิคมอุตสาหกรรมอยู่ที่นู่นน่ะที่ปัตตานีอ่ะสูตรเดียวกันเลยตอนนั้นก็ขี้โม้เหมือนเดิมนั่นนะฮะเงินเงินของรัฐบาลในยุคนั้นเนี่ยหกร้อยกว่าล้านเนี่ยเทลงไปเอาไปสร้างเป็นนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลที่ปัตตานีไม่ใช่ไม่จ่ายนะครับไม่เคยไม่เคยลงทุนให้นะครับลงทุนมาแล้วแต่สุดท้ายเป็นไงครับเจ๊งเจ๊งเจ๊งผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันเป็นที่เลี้ยงแกะหรือเปล่าไอ้นิคมอุตสาหกรรมฮาลาลที่ปัตตานีอยู่ตรงนั้นน่ะถ้าจะฟื้นนะครับท่านนายกครับไปทำตรงนั้นได้เลยรัฐบาลเคยลงทุนไปแล้วที่ดินตรงนั้นน่ะทำตรงนั้นครับไม่ต้องเอาเงินก้อนใหม่เลยนะครับไปทำตรงนั้นได้เลยครับมันมีลงทุนไว้อยู่แล้วนะฮะมันก็ตั้งเป็นนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลที่ปัตตานีอยู่แล้ว แล้วถ้าจะทำ ใหม่ ท่านนายกครับ ท่านรู้ยังว่าใครเป็นหัวหน้าโจรมุสลิม บี อาร์ เอ็น ตัวจริง ท่านคุยกับมันหรือยัง มันยอมไหม มันจะยอมให้คนพื้นที่สี่จังหวัดชายแดนใต้เนี่ยลืมตาอ้าปากไหม ท่านนายกครับ ท่านคุยกับหัวหน้าโจรมุสลิม บี อาร์ เอ็น หรือยัง ใครเป็นไอ้โม่งตัวนั้นใครเป็นไอ้โม่งตัวใหญ่มันอยู่ในประเทศไทยหรือมันอยู่ในประเทศไหน ท่านนายกครับ ไอ้เงินพันกว่าล้านเนี่ยไม่ใช่เงินส่วนตัวของท่านนะครับมันเป็นเงินของประชาชนนะครับเงินภาษี พันกว่าล้านเนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะครับ ของเดิมเนี่ย เอามาเททิ้ง ลงแม่น้ำไปเรียบร้อยแล้วพันกว่าไอ้กี่หมื่นกี่หมื่นล้านกี่หมื่นแสนล้านเนี่ย มันยังกลายเป็น นิคมอุตสาหกรรมเน่าอยู่เลย นิคมอุตสาหกรรมร้างอยู่เลยที่ปัตตานีอ่ะ ทำไมไม่พูดถึงเรื่องนี้บ้างงบประมาณแผ่นดินเอาไปผ่านไว้เนี่ยยังไม่มีใครฟ้องนะจริงๆน่าฟ้องนะเอางบประมาณแผ่นดินไปใช้แบบเนี้ย แล้วนี่จะตั้งใหม่ สร้างภาพกันใหม่ แต่ผมบอกได้ว่ารอบนี้มีคนจองกฐินเยอะนะครับถ้าจะเอางบประมาณแผ่นดินไปทำอะไรเนี่ย นะครับ ผมก็รักนายกนะครับ แต่ คนอื่นผมไม่รู้นะ นะครับ อาจจะตกม้าตายก็ได้นะครับรัฐมนตรีนายกต่างๆอาจจะถูกฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดมาตายน้ำตื้นด้วยการสนับสนุนฮาลาลก็ได้นะครับผมบอกนะผมบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่ามันมีคนจองกฐินแล้วนะฮะเพราะมันเป็นเอกชนฮาลาลมันเป็นของเอกชน เงินค่าเก็บธรรมเนียมมันไปเข้ากิจการฮาลาลเข้าของเอกชนมันไม่ได้เข้ารัฐบาลไทยท่านนายกครับ ค่าธรรมเนียมต่างๆที่เก็บเนี่ยมันไม่ได้เข้ารัฐบาลไทยสักบาท ภาษีก็ไม่ได้ เงินเนี่ยเข้ามาเนี่ย มันเข้ากรรมการกายสลามกลุ่มเดียว ชาวมุสลิมสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้เงินกับเขาสักบาท ย้ำนะชาวมุสลิมสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ได้เงินกับเขาสักบาท เงินค่าธรรมเนียมฮาลาลที่เก็บมากมายมันเข้ากรรมการกายสลาม อยู่ไม่กี่คน